สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อเป็นการอ่านที่ภาพรวมนะอ่านที่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะเราย้ำว่ามันสำคัญมากสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกาจนถึง 15 ธันวาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่พิจิกจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นเกษตรทับลัคอยู่นะมาตรฐานเกษตราธิบดี ปกติชาวพิจิกก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนแข็งๆอยู่แล้วยิ่งพออังคารเป็นเกษตรทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเอาแต่ใจตัวเองใจร้อนเจ้าอารมณ์ไม่เกรงกลัวใครนะเป็นคนแข็งไม่ยอมคน ทำให้คุณอาจจะเกิดความขัดแย้งกับบุคคลรอบข้างได้ง่ายนะเรียกว่ามาครบเลย ข้อดีก็มีนะทำให้คุณเป็นคนขยันอดทนหากมุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วคุณจะพยายามจนประสบความสำเร็จไม่ล้มเลิกกลางคันตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วฉับไวไม่ลังเลอะไรง่ายๆดาวอังคารเป็นดาวอริด้วยอริก็เข้มแข็งคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาเป็นนักต่อสู้ในขณะเดียวกันมันก็จะมีปัญหาวิ่งเข้ามาหาคุณแต่บางครั้งปัญหาก็มาจากตัวคุณเองเหมือนกันนะชอบหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองชอบอาสาชอบช่วยเหลือคนอื่นจนเดือดร้อนภายหลังเองก็มีแต่บางครั้งพออาริมันมาทับลักเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรนะอยู่เฉยๆก็มีคนคอมเมนต์คนไม่ชอบหน้าได้เหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ดวงพิจิกในเดือนนี้ค่อนข้างแรงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคือดาวประจำตัวคุณมาจรร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆที่ไม่ยอมกันก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะใครที่ขับรถก็ขับด้วยความระมัดระวัง มีสติก่อนสตาร์ทการเดินทางอย่าเร่งรีบจนเกินไปนักถึงที่หมายเหมือนกันนะเอาช้าสักนิดนึง แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพการผ่าตัดอุบัติเหตุคุณระวังไปจนถึงวันที่ 17 ธันวานะให้อาทิตย์เขายกออกไปพ้นสักดวงหนึ่งหลังจากนั้นก็ไประวังในเรื่องของการเงินต่อ วันที่ 7 ธันวาดาวพุธดาวเจ้าเรือนมรณะและดาวเจ้าเรือนลาภะถอยหลังกลับมาทับลัค คุณจะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากต่างๆในชีวิตของคุณได้แล้วก็ทำให้คุณเป็นคนที่มีโชคดีมีโชคลาภลอยอยู่เรื่อยๆทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหาเงินเก่งมีโชคลาภในเรื่องการเงินมีโชคลาภในเรื่องความรักมีโชคลาภลอยงวดที่แล้วใครมีโชคบ้างพิจิกควรจะมีโชคนะรวมถึงในเดือนธันวานี้ด้วยก็ยังเป็นโอกาสที่คุณจะมีโชคดีรับปีใหม่ วันที่ 27 ธันวาดาวอังคารดาวประจำตัวและเจ้าเรือนอริจะเข้าในภพการเงิน คุณจะเปลี่ยนมาโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองนะมุ่งมั่นมากๆมีความทะเยอทะยานมีการวางเป้าหมายในชีวิตคุณจะมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพในการหาเงินไม่สนใจวิธีการนะคุณสนใจเป้าหมายสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือ คุณจะทำของหายบ่อยเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆนะรอบคอบอย่าลนมากนะพิจิกค่อนข้างเร็วไงนะระวังของหายของโดนขโมยทรัพย์สินเสียหาย ในด้านการงานดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานทับลักษณ์ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องทำงานหนักต้องลุยมีภาระความรับผิดชอบมากมายมีปัญหาต่างๆนะให้จัดการเรื่องงานที่ค้างๆเนี่ยคุณต้องเอาให้จบนะมันทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาว่างเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างเหนื่อยและหนักสำหรับชาวพิจิกแต่ว่าความที่คุณสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะทำให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้แล้วยังมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในฝีมือการทำงานจากแวดวงสังคมการงานของคุณพอวันที่ 17 ธันวาดาวอาทิตย์ดาวการงานเข้าพบการเงิน อันนี้ดีนะเพราะว่าอาทิตย์จะไปอยู่ในเรือนของพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้เรื่องการงานของคุณจะมีโชคแม้พฤหัสจะไปแจ้งผลอยู่ในภพอริก็แล้วแต่การงานของคุณก็อาจจะต้องมาจากการแก้ปัญหานะทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาทำงานที่มันเร่งด่วนนะแต่ว่า คุณจะมีโชคโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้จะถูกโฉลกมากๆพอดาวการงานเข้าในภพการเงินการเงินคุณจะหลั่งไหลคุณจะหาเงินได้เยอะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมพ่อค้าแม่ขายก็จะทำกำไรได้ค่อนข้างมากมีความสามารถในการหมุนเงินมีพรสวรรค์ในการมองหาลู่ทางที่จะ ทำผลประโยชน์หรือว่าหาเงินได้อยู่เสมอนะทำให้ฐานะทางการเงินจะขยับดีขึ้นเลยส่วนคุณที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากงานพิเศษโดยเฉพาะอาชีพอาจจะสอนพิเศษอะไรแบบนี้นะได้ผลประโยชน์จากการงานได้โบนัสสิ้นปี ในด้านการเงินดาวพฤหัสยังอยู่ในภพอริแต่ว่าดาวอังคาร เจ้าเรือนที่ดาวการเงินคุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยเดือนนี้อังคารยังเข้มแข็งอยู่เพราะอังคารยังเป็นเกษตราธิบดีทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้นการเงินขยับดีขึ้นแต่ว่าดาวอาทิตย์ที่ไปจรร่วมอังคารทำให้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการซ่อมแซมรถลายานพาหนะหรือเกี่ยวกับสุขภาพความเจ็บป่วยผ่าตัดอุบัติเหตุพิจิกยังคงต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะการแสดงความคิดเห็นจะเป็นเหตุให้เสียเงินหรือคุณเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารเสียเงินเพราะสัตว์เลี้ยงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆโดยเฉพาะธุรกรรมทางการเงินยังต้องรอบคอบมากๆนะเพราะมีโอกาสที่จะเดือดร้อนในภายหลัง บางคนหาเงินได้ก็ต้องไปจัดการในเรื่องของหนี้สิน มีดาวพุธเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพการเงิน ดาวเป็นประ ทำให้คุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ มันจะมีเรื่องให้คุณเสียเงินเสียทองหมดไปกับเรื่องไร้สาระ มีเหตุให้ต้องจ่ายเงินออก แล้วมันจะมีคนมาช่วยคุณใช้เงิน แต่ว่าด้านดีก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภได้มรดกนะ จากความตายความสิ้นสุด ได้ผลประโยชน์อะไรเก่าๆ มีโชคจากของเก่า คุณที่มีแล้วก็จะมีโชคในด้านการเงินเข้ามาด้วยนะ มีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุน มีช่องทางในการหาเงิน เรียกว่าประสบความสำเร็จทีเดียว วันที่ 27 ธันวา ดาวอังคารจะย้ายเข้าในภพการเงินสลับเรือนเกษตรกันอยู่ระหว่างอังคารกับพฤหัสนะ การเงินคุณจะดีขึ้น หมุนเงินได้คล่อง มีเงินใช้จ่ายคล่องมือ คุณที่ชอบเสี่ยงนะ เลขที่เกี่ยวกับเลขบ้าน เลขรถ เลขโทรศัพท์มือถือ เน้นว่าต้องเป็นเบอร์เก่าๆนะ เลขบ้านเก่า เลขรถเก่า โทรศัพท์มือถือเก่า สิ่งที่ต้องระวังอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คือดาวอังคารที่โยกกับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรู ระวังผิดใจกับเพื่อนฝูงพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของคำพูดอย่าได้รุนแรงมากนักนะ จะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้ง แตกแยกเกิดขึ้นได้ ส่วนในเรื่องของความรัก ตั้งแต่ต้นเดือนเลย ดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพวินาศ มันเป็นเกษตรแต่มันไปเป็นเกษตรในภพวินาศไง คนที่มีคนรักคู่ครองมีครอบครัวแล้วก็ต้องระวังสักนิดนึงนะ มันดาวมันมาเล็งกันในภพวินาศกับอริเนี่ยมันกระตุ้นทำให้อริทำงานทำให้วินาศทำงาน ก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างเรื่องความรักนะ อาจจะขาดเหตุผลในการพูดคุยกันโอกาสในเรื่องของรักแทรกรักซ้อน แต่ข้อดีก็คือคนรักคู่ครองเขาก็ยังคง support คุณอยู่นะ ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่ได้เจอ เพราะดาวปัตตนิถือว่าเป็นเกษตรด้วยเพียงแต่ไปเป็นเกษตรในภพวินาศก็อาจจะ คบกันเงียบๆไปก่อน ค่อยๆศึกษาดูใจยังไม่ได้เปิดเผย หรือมีคนรักคู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอันนี้เป๊ะนะถูกกับดวงมาก วันที่ 26 ธันวา ดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองทับลักษณ์ดาวเป็นประทำให้คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จะมีคนเข้ามารักมาชอบ มีเรื่องให้ต้องพัวพันอยู่กับเพศตรงข้ามอยู่เสมอเลย หรือคุณอาจจะทำอะไรร่วมกับคนรักคู่ครองก็ได้ เพียงแต่ดาวคนรักคู่ครองที่เป็นประทำให้ คนที่เพิ่งเริ่มคบกันเนี่ยบางทีคุณต้องดูนิดนึงมันอาจจะไปเจอคู่ของคนอื่น หรือว่าในความสัมพันธ์นั้นความรักมันยังเติมไม่เต็มใจคุณอยู่นะ ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุก กำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่